น้ำแข็งน้ำแข็งอย่างเดียวไม่ไม่ราดนม มันกะทิมันหวานอยู่แล้ว นี่ของใครอ่ะ
แค่ไม่เล่นสิลูก
ใช้เปลี่ยนมือกดได้ไหมอ่ะ ใช้เปลี่ยนมือกดได้ไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แค่ไม่เล่นสิลูกทำดี
อยากจะอยู่หิมะ เย็นครับ เย็นทุกก้อนจริงๆน้ำแข็งที่นี่ ราดอะไรครับผมกะทินะครับ
ๆไม่เห็นไหมไม่ใส่ใจเลยเขาพูดอะไรอ่ะเขาตะกี้เขา
เมื่อกี้บอกว่าอะไร
เอาน้ำแข็งอย่างเดียว
พูดว่าอะไร
เออ ก็ใช่ไง
เขาบอกเอาน้ำแข็งอย่างเดียว แล้วแล้วมันกินได้ที่ไหน มันต้องราดสักหน่อยนึงกะทิกะทิ
ไม่มันอยู่ข้างในไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อ๋อจะผสมอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไม่ไม่ก็มันอยู่ข้างในแล้วป่ะ
ใช่ครับ นิดหน่อยนะ แต่ว่าราดมันก็จะกลมกล่อมขึ้นนะครับผมคุณหญิงครับ
เอาราดไปราดไปราดไป
กะทินะ
คิดแท็กเตอร์
อ๋อในเรื่องต้องแบบนี้
อ๋อ โหกไป
โอ้ยโอ้
โอ๊ยตายละ
หมด
มีทิชชู่ไหมน่ะ
กะกะว่าจะให้เยอะๆ เลอะไปหมดเลยตอนนี้
หยิบทิชชู่ให้นาง
โอ้สงสารจังเลย
สั่นตัวเองใช่ไหม
น่าจะขาดทุนอะ
นะสารตัวเองที่ต้องกินนะ
เช็ดก่อนสิลูกค้า
ขออนุญาตชิมให้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
เริ่มแข็งใสสไตล์เข้มหัสวี
เอาเอาเอา เยลลี่เพิ่มไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
นี่แหละครับผม ข้าวโพด
จะกินแล้วเนี่ย
เพิ่มไหมเพิ่มไหม
ทำไมมันโอเคแล้ววันนี้มันโอเคแล้ว มันไม่ต้องมีอะไรมากกว่านี้หรอก
อ่ะเราลงมา ลงมาลงมา อ่ะช่วยช่วยช่วยถือไม้หน่อย
นี่ของเข้มเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะก็ชิมฝีมือเข้มหน่อย
ฝีมือเข้ม เป็นลอดช่อง
เหนียวดำ
เราชอบกินข้าวเหนียวดำ อืมอร่อย
ปลอมมาก
อะไรนะอะไรตะกี้ทำอะไรอ่ะ
กินเข้าไปตั้งนานแล้วเพิ่ง อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย กะทิหอม
ที่นี่เขารักษาความสะอาดด้วยนะครับ เวลากินก็ต้องมีแบบล้างมือล้างมือด้วยเวลาก่อนจะทำก็จะมีแบบ
ใส่เข้าไปเหรอ่ะ
แอลกอฮอล์ ใส่เข้าไปด้วยเพิ่มเพิ่มแอลกอฮอล์
เหมือนกัน
ไม่ใส่ไม่ใส่เย้าเล่นเย้าเล่น
ยังไม่พอเหรอ
เย้าเล่นเย้าเล่น อร่อยไหมอร่อยไหม
อ่ะขอบขอบคุณบ้านบ้านหลักเข้มมุกกันหน่อยฮะวันนี้
อร่อยก็ข้าวเหนียวดำก็อร่อย ครับผมก็ขอบคุณบ้านหลักเคปมุกมากๆนะคะทั้งด้อมแพนด้าทั้ง ทุกที่ที่ทุกที่เลยจากหนึ่งสองสามสี่คันตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ support
คันที่สี่เป็นรถตู้นะเขาไม่ได้ซื้อให้นะรถตู้เป็นของทีมงาน มีแค่สามคัน
ตบเลยลูก
ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามกัน support กันเสมอ
มาบ่อยๆครับผมทีมงานชอบ
มาขอภาพนิ่งหน่อย
ขอบคุณจ้า หน้าบ้าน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 
ข้างหน้าจ้า พี่เข้มข้างหน้า
บังปะเนี่ยพี่หนิง
ไม่บังไม่บัง
ไม่ต้องถือก็ได้ครับ
อย่าบังอย่าบังป้ายด้วย
ตั้มตั้มนะครับหนึ่งสอง มันบังป้าย
เออขยับมาขยับมาด้านนี้ถูกไหม
ได้แล้วได้แล้วอย่างเงี้ยโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่ะกล้องพี่ต่อจ้ามา
พี่ซูชิต่อ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสองนี้คะหรือแบบชี้หรืออะไรนิดนึงโอเค หนึ่ง สอง
มาอีกร้านหนึ่งฮะ ไปซูชิครับ
จะล้นแล้ว จะล้นแล้ว
อันนี้แพนด้าเข้มมุกนะคะ Official ค่ะ
อ่ะอยู่กันที่ร้าน
อยู่ที่อยู่ที่
แพนด้า
เราอยู่ที่ รถของด้อมแพนด้า
อ่ะได้ทำไม
อ่ะเดี๋ยวนะเข้มเข้ม
นี่พี่เล็กขอเลย
ยังยังยัง
กำลังจะเริ่มอ่ะพร้อมห้าสี่สาม
ตอนนี้เราอยู่ที่ด้อมแพนด้าค่ะอันนี้เป็นซูชิ รู้เลยเอาใจค่ะ
มุกครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นซูชิอ่ะเข้มหัสวีเขาชอบกินวาซาบิ เข้มหัสวีต้องกินเพราะว่าแฟนคลับส่งมา โอเค วาซาบิเข้มหัสวีชอบ
เข้ม
ลูกจัดเลยลูก
นี่อยู่ตรงนี้วาซาบิ
อยู่นี่อยู่นี่
บน
นี่นี่
ป้อนเลยค่ะวาซาบิ วาซาบิค่ะ
เราอยู่ในจุดที่เราไม่ทำร้ายกันแล้ว พอละพาจะกินชิ้นไหน
ได้หมดเลยมา นี่ก็ได้ อันนี้เป็นตัว M นี่อ๋อ เค เอ็ม
เนี่ย เค เอ็ม K เนี่ยตัว K แล้วตัวนี้ตัว M อ่ะวาซาบิ
นิดเดียวไม่รู้สึกหรอก
โอ้ยเขาไม่แกล้งจริงด้วยอ่ะพี่หนิง
เฮ้ยทำไมวันนี้มุกไม่แกล้งเข้มอ่ะ
สงสาร ทำไมคอแดงอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ร้อนแล้วมัน วาซาบิปลอมครับ ไม่รู้สึก อร่อยมากครับ
อ๋อ โอเคเนาะ
อันนี้น่าจะไม่รู้สึก
นิดเดียว อร่อยครับ ขอบคุณบ้านแพนด้ามาก
แล้วอย่างจะถ่ายรูปภาพนิ่งนะ
อ่าถ่ายภาพนี่ฮะ เนี่ยป้ายด้วยค่ะพี่ตั้ม
ๆยกยกได้ปะ เนี่ยยกเนี่ยยกเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวคนที่ไม่เชียร์แมนยูออกไป เมื่อคืนน่ะแพ้สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
เสมอเสมอ แมนยูอ่ะมีดวง
คุณน่ะหืมคนไม่เชียร์แมนยูหลบหลบ
เลือดหงส์
ขอบกว้างนะขอบกว้างนะ เข้มครับลูกครับ โอเคหนึ่งสองสาม
ครับนะ
หนึ่งสองสาม สองสามครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอมือถืออีกทีนะ
เอาเอาเอามันมีเหมือนมีตับด้วยนี่ค่ะ
ใช่ไหม
เออ โฟกรา เหมือนเห็นโฟกราชิ้นหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ปลาไหล
ปลาไหลชิ้นหนึ่งแซลมอนไหม
เอาแค่นั้นพอ ไม่เอาแซลมอนไม่กิน
สองสาม ฮามากิไหม
ไข่ปลาอะไรก็ได้
โน่นข้างหลังตะบะแตกมาแล้วหนึ่ง
อ้าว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 
ก็หนิงให้กินได้ไงถ้วยหนึ่งไม่เหรอ
เห็นบอกพี่พี่เกียจเจ็บตัวไง
อะไรนะ
ตอนแรกบอกพี่เกียจเจ็บตัวแล้วนะ
อ่า อันนี้หนิหนิงจะขอแนะนำคนใหม่พี่ตั้มคะ คนนี้คือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคุณเข้มหัสวี
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่
ละครเรื่องแรกเลย
ไฮโซสะออน
ตั้งแต่
ตัดสายสะดือ เขาชื่อคุณฉะ หลังจากวันนี้คุณฉะจะอยู่ในใจของด้อมเข้มมุกตลอดไปนะคะ
พ่อของเข้มครับ
พ่อของเข้มนะคะ เนี่ยนะคะ ท่านพ่อ
หนิงเป็นแม่แสดงว่าต้องเดี๋ยวต้องได้กัน
โอ้อ่าอ่า เดี๋ยวดูซิหน้าของคนได้กันออกมาจะเป็นยังไง
หน่อยนึงครับ พูดหน่อยครับ
นี่ แล้วก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในการตัดต่อโซ่เวรีของหนิงนะคะ
โอ้
ใครชมว่าโซ่เวรีสนุกนี่คนนี้เลย
ของมันดีอยู่แล้ว
ฮะ อ่า นี่เดี๋ยวเราไปดูเข้มมุกกันต่อนะคะ อย่ากินเยอะนะคะ คุณฉะฮะ
อ๋อ ก็ดีใจนะครับได้ร่วมกับพนา
ร่วมงานค่ะไม่ใช่ร่วม
ร่วมงานครับ <coughs> ไอ้เมื่อกี้ไอ้ติ่งก็ตะเกียบมันแทงมาในเหงือกเลยพูดไม่ชัด ได้ร่วมกับคนดังของช่องนะครับทั้งน้องเข้มแล้วก็น้องมุกดา แล้วก็เป็นเกียรติของเราด้วยได้มาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับได้ร่วมงานกันอีกครั้ง
ครับผม
เห็นไหมหนิงก็บอกไว้ก็ฝากผลงานละครเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ทางทีมงานจะทำให้เต็มที่คู่นี้เขาดังอยู่แล้ว อืมใช่ไหมน้องอืมหาอะไรกินดีกว่าเจ็บเหงือกมากเลย
พี่ขอรูปหน่อยพี่หนิงพี่หนิงครับเรื่องได้ไหมอ่ะ
อ่ะลงไปแล้ว
หนึ่งหนึ่งสอง
อ่ะขยับขยับไปหน่อยไหมขยับพี่เพียขยับนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะอ่ะขยับนิดนึงค่ะ
หนูอยู่หนูอยู่ตรงกลาง
อ่ะได้ได้ได้
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ
อ่ะอันนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคขอกล้องใหญ่ด้วยแป๊บนึงลูก โอเคค่ะนะหนึ่ง ได้อยู่หนึ่งสอง หนึ่งสอง
พี่โบพยักหน้า
อันนี้อันเดียวจ้ะ
นู่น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 
หนิงมาแล้วหนิง
อืมลงมา
โอ้โหมีแต่คนสวยหล่อเราหายไปเลยวัน
จะบอกคุณผู้ชมว่า จะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าอะไรผิดพลาดสำหรับกองไฮโซซาออนไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเคยบ้านไร่
เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ถล่มคนนี้นะครับ ไอ จี เขาคือเพชรเลิศครับ
เพชรทะเลนครับเพชรทะเลน
เพชรทะเลนครับโอเคครับ
เพชรทะเลิศ
เพชรเลิศเพิร์ทะเลน
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ บูธของ
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
ก๋วยเตี๋ยวเข้มมุกนะครับผม
จากแฟนคลับฟิลิปปินส์
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศของทีมงานของเรากำลังสั่งนะครับผมพร้อมพูดอะไรหน่อยดิพร้อม
อ่า
ไปข้างหลังรถไปใช่
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
สุดยอด
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อย่าไปคุยด้วยผู้ช่วยคนนั้นน่ะทรยศ
เขาปกติเขาอยู่อยู่ค่ายดีโน่บาร์เทอร์แต่นี้เขาโดน
อ๋อ
import มา
ไม่พูดค่ะเจ้านายอยู่
เขาบอกว่าเขาไม่ไม่ทำอีกแล้วครับดีโน่บาร์เทอร์
ทรยศ
ทำทำเหรอ ช่วงช่วงปลายๆเรื่องโซ่เวรีก็เริ่มจากไม่ไปกองแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีคิวต้องไป กองอื่นนะครับผม
นะเป็นผู้ช่วยที่อย่าเรียกใช้งานนะ
ครับผม
<laughs> คนนี้ด้วยค่ะ
พร้อมพร้อมอีกหนึ่งคนที่
คนนี้ใช่ไหมคะที่เป็นผู้ช่วย
เป็นบุคคลที่อันตรายมากๆแล้วก็หาตัวจับยากมากครับผม
ห้ามเรียกใช้งานอ่า
หันหน้าไปไหนครับผม หันกลับมา
นะคะขอให้ผู้จัดทุกคนดูขอให้ผู้จัดทุกคนดูนะคะว่าผู้ช่วยสองคนนี้อย่าเรียกใช้งานนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นทอมทั้งคู่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่ก็เป็น
ไม่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
เป็นสีสันนะครับผมของกองละครในวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณบ้านเข้มมุกทุกคนนะครับผมที่มีร้านอาหารมาให้กับ
อ่า ทำให้อิ่มอิ่มหนำสำราญตั้งแต่เปิดกล้อง
พี่น้องของเราในทีม ทีมทุกทีมได้อิ่มท้องอยู่ท้องสุขกายสบายใจกินข้าวอิ่มเราก็จะเริ่มทำงาน
อืม อ่า อ่าอ่ะ
พูดหน่อยไหม ขอกินข้าวกันครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยจ้า
โอเคครับ
พี่ตั้มจ๋ามาถ่ายรูปอันนี้ก่อนค่ะ พี่ตั้มจ๋าพี่ตั้มอย่าเพิ่งกินจ้าพี่ตั้มมาถ่ายรูปกันจ้า พี่ตั้มมาถ่ายรูปให้น้องก่อนครับ เออพี่พี่มาครับ
เอาไหม
เข้มบังลูกเข้มบังป้าย
เอาอะไรเส้นเล็กเส้นใหญ่
อ่ะพี่บอส
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะนะหนึ่งสอง
กินเลยขอพี่เรื่องของพี่ขอไปเลยเอาไปเลยแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเอาแล้วกัน โอเคพี่ตั้มนะ หนึ่งสองสามพี่ตั้มนะครับ
พี่สั่งไว้สี่กล่อง
หนึ่งสองสาม
อ่ามาบ้านที่ต่อหนึ่งสองสาม
ตั้มส่งให้ด้วยนะ
ข้างหลังนะคะเออ
ลงไอจีช่องหน่อย
นิดหน่อย
ค่ะเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอกูบีบให้เต็มที่เลยเนี่ย
เข้มยังไม่ปิดปิดเบรกเลยนะ เมื่อคืนชนะครับผม
แมนยูครับ
สามสองฮะ
สะใจครับ
ปิดเบรก
โอเค ได้ละ